คุณผู้ชมคะตีตรงจุดวันนี้เนี่ยเราจะไปส่องดูปัญหาเศรษฐกิจนะคะที่บ้านเรากำลังเผชิญเรื่องของค่าครองชีพเรื่องของปัญหาข้าวของแพงที่ก็ทำให้หลายคนเดือดร้อนนะคะแต่ว่าก็มีข้อเสนอจากนักวิชาการเหมือนกันว่าควรจะทำอย่างไรบ้างทั้งในภาครัฐทั้งในภาคประชาชนแต่ก่อนที่เราจะไปเจาะดูในประเด็นนั้นเนี่ยคุณผู้ชมจะขอมาดูแนวคิดของนายกรัฐมนตรีกันก่อนนะคะว่าเป็นรัฐบาลมาเนี่ยนะคะในช่วงที่ผ่านมาเราเจอปัญหาเศรษฐกิจเรื่องนั้นเรื่องนี้เนี่ยนะคะนายกรัฐมนตรีมีความเห็นอย่างไรรับมืออย่างไรบ้างซึ่งบางเรื่องเนี่ยก็มีเสียงชื่นชมค่ะแต่ก็มีไม่น้อยเหมือนกันนะคะที่ได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะคะ อ่ะไล่เรียงดูกันค่ะหลังจากที่เกิดรัฐประหารเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาก็ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีมาจนถึงทุกวันนี้นะคะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็แน่นอนค่ะก็มีปัญหาปากท้องมีปัญหาเศรษฐกิจมากมายให้ต้องรับมือให้ต้องแก้ไขปัญหากันแต่ว่าบางครั้งคำตอบของทางนายกรัฐมนตรีก็อาจจะทำให้คนไทยเนี่ยยิ้มได้แต่บางครั้งก็อาจจะทำให้เอ๊ะเหมือนกันนะคะว่า มีการวิพากษ์วิจารณ์กันขึ้นมาวันนี้เนี่ยทีมตีตรงจุดค่ะเราไปรวบรวมวาทะเด็ดของทางนายกรัฐมนตรีมาย้อนให้คุณผู้ชมได้เห็นกันอีกรอบนึงนะคะอ้าวย้อนไปดูเริ่มจากวันที่ สิบห้า กันยายนปี ห้าเจ็ด นะคะ ทางพลเอกประยุทธ์รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้ไม่นานนะคะเดิมราคายางพาราอยู่ที่กิโลกรัมละเจ็ดสิบ บาทแต่ชาวสวนเรียกร้องอยากได้ราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทก็มีคำถามจากพลเอกประยุทธ์สวนกลับไปทำให้ชาวสวนยางนี่เรียกว่าเงิบอยู่เหมือนกันนะคะเพราะว่าก็บอกว่าให้ไปขายยางที่ดาวอังคารสินะคะ
ขณะที่วันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็เกิดปัญหาราคาสินค้าเกษตรแพงนะครับ ทางผู้สื่อข่าวก็พยายามสอบถามฮะว่าจะมีแนวทางในการแก้ไขปัญหาอย่างไรอย่างเฉพาะโดยเฉพาะมะนาวจำได้ไหมฮะที่มีราคาแพงเนี่ยนะครับนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็บอกว่าให้ไปควบคุมราคาได้ยังไงคนปลูกก็ต้องลงทุนต้องหาโอกาสที่จะขึ้นราคาหน้าแล้งเพราะปลูกยากวิธีเก็บ ในการที่จะแก้ปัญหาต่างๆเนี่ยก็ควรจะปลูกไว้กินเองมันก็จบแล้วเนี่ยนะครับเนี่ยมะนาวแพงจะไปคุมได้อย่างไรวิธีแก้คือควรปลูกไว้กินเองจะได้ไม่ต้องไปซื้อเนี่ยนะครับสามกรกฎาคม
อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ช่วงนั้น อาหารทะเลราคาแพงนี่นะครับประชาชนก็เรียกร้องให้รัฐบาลเข้ามาดูแลแก้ปัญหาในเรื่องนี้ไปฟังเสียงนายกรัฐมนตรีกันครับ
นะเรื่องอาหารทะเลวันนี้บริโภคไม่ได้เดี๋ยวหาอาหารอื่นแทนไปก่อนแพงก็อย่าไปทานนะ ให้ให้คนรวยเขามีสตังค์เขาก็ทานไปสินะไม่ใช่ว่าต้องเท่าเทียมอีกผมทำให้ไม่ได้ นะก็ถ้าอยากจะทานของแพงท่านก็ต้องทำงานหนัก นะหาเงินให้มากรัฐบาลก็ช่วยในส่วนที่ช่วยได้มีตลาด อะไรสำหรับผู้มีรายได้น้อยก็ทำให้ทั้งหมดนั่นแหละตอนนี้ก็ทำไปแล้วไงนะ มันดึงมาเท่ากันหมดมันไม่ได้หรอกนะครับเพราะมันมีหลายระดับด้วยกัน นะเราจะเราจะแก้ได้ด้วยความสงบมีเสถียรภาพสร้างให้เข้มแข็งมีรายได้เข้ามาเข้าประเทศมันก็จะเรียบแบ่งปันไปได้ทุกคนนะเนี่ยเขาเรียกว่าความเท่าเทียม
อ้าววันที่ ห้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ ตอนนั้นเนี่ยเกิดน้ำท่วมหนักในจังหวัดสุโขทัยนะคะ นายกก็ลงพื้นที่ไปให้กำลังใจชาวบ้าน แล้วก็ไปตรวจประตูระบายน้ำ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมีการไปสั่งการเหมือนกันบอกว่าถ้าเป็นไปได้ชาวนาที่ทำนาเปลี่ยนอาชีพมาเลี้ยงปลาแทนก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าก็ต้องเจอน้ำท่วม อ่ะต่อมาค่ะ สี่ พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ มีแนะวิธีแก้ปัญหาที่ช่วงนั้นเนี่ยราคาผักชีในท้องตลาดมันราคาแพงค่ะ นายกก็บอกว่าเดี๋ยวจะให้ทหารหันมาปลูกผักชีก็แล้วกันนะคะ จะได้ลดภาระเรื่องของราคาผักชีแพงให้กับประชาชนนะคะ แต่ว่ามาถึงตอนนี้ทางประชาชนก็มีคำถามกลับมาเหมือนกันว่าเอ๊ะเรื่องของโครงการปลูกผักชีในค่ายทหารเนี่ยได้เดินหน้าไหมหรือว่าไปถึงไหนแก้ปัญหาได้หรือเปล่านะคะ หลายคำตอบของนายกรัฐมนตรีค่ะก็ถูกนำมาพูดถึง
นายกรัฐมนตรีจะผลักดันนะครับก็จะเป็นเรื่องของบทบาทที่สร้างสรรค์ของสหรัฐในภูมิภาคนะครับด้วยการ
วนซ้ำอยู่หลายครั้งเหมือนกันนะคะบางครั้งก็มีการนำไปล้อเลียนในโลกออนไลน์เรื่องนี้เราสอบถามไปยังคุณธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ
สนับสนุนนะครับความเป็นแกนกลางของอาเซียน
ซึ่งก็บอกว่าการลงพื้นที่แต่ละครั้งเนี่ยทางนายกรัฐมนตรีก็มีการศึกษาข้อมูลศักยภาพปัญหาอุปสรรคในแต่ละพื้นที่อย่างละเอียดนะคะเพื่อ
การส่งเสริมความร่วมมือที่เป็นรูปธรรมบนพื้นฐานของหลักการภายใต้การมองอาเซียนต่ออินโดแปซิฟิกนะครับ เพื่อที่จะลดความขัดแย้งและก็สร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการฟื้นตัวจากโควิดสิบเก้านะครับในบริบทของความปกติถัดไปหรือ
การจัดทำแผนงานหรือโครงการภาครัฐที่เหมาะสมกับสภาพเศรษฐกิจสังคมและชุมชน ซึ่งท่านเองก็จะมีข้อแนะนำเพิ่มเติมให้แต่ละท้องถิ่น
next normal นะครับ
และวิธีการก็สามารถปรับให้เข้ากับวิถีชีวิตของพี่น้องประชาชนได้
การฟื้นฟูทางเศรษฐกิจที่เข้มแข็งและยั่งยืนนะครับโดยผลักดันความร่วมมือระหว่างกันในประเด็นต่างๆนะครับเช่น
แต่ปฏิเสธที่จะให้ความเห็นเกี่ยวกับหลายคำตอบของนายกที่นำไปสู่เสียงวิพากษ์วิจารณ์ในด้านลบนะคะ
หนึ่งนะครับการพัฒนาด้านดิจิทัลเน้นการพัฒนาเศรษฐกิจ
ทีนี้พอไปดูการแก้ปัญหาปากท้องเศรษฐกิจในทางปฏิบัติค่ะก็จะเห็นว่ารัฐบาลได้มีการงัดกลยุทธ์ต่างๆมากมายมาดูแลประชาชนเช่นกันค่ะ
ซึ่งราคาขายปลีกก๊าซ เอ็น จี วี ที่ สิบห้าบาทห้าสิบเก้า สตางค์ต่อกิโลกรัม ส่วน เอ็น จี วี ในโครงการ เอ็น จี วี เพื่อลมหายใจเดียวกันสำหรับรถแท็กซี่ในกรุงเทพและปริมณฑลอยู่ที่ สิบสามบาท หกสิบสอง สตางค์ต่อกิโลกรัมเป็นเวลา สาม เดือนนะครับ ตั้งแต่ สิบหก มิถุนายน ถึง สิบห้า กันยายน หกห้า ขอความร่วมมือกันช่วยประหยัดพลังงานนะครับ ทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาคอุตสาหกรรมและภาคขนส่ง ก็ขอให้ ทุกหน่วยงานได้เร่งออกนโยบายที่เหมาะสมตามศักยภาพของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปิดไฟปิดไฟอุปกรณ์ที่ไม่ได้ใช้ลดอุณหภูมิเครื่องปรับอากาศ ส่งเสริมการใช้ขนส่งสาธารณะลดการเดินทางที่ไม่จำเป็นนะครับใช้การประชุมออนไลน์นะครับ เหล่านี้เป็นต้นนะในส่วนของภาครัฐนะเราได้กำหนดไปแล้วให้มีการลดใช้พลังงานลงร้อยละยี่สิบแล้วก็เป็นตัวชี้วัดของหน่วยงานด้วย
อ่ะเรียกว่าก็มีหลากหลายนโยบายหลายมาตรการนะคะ มีที่ถูกใจบ้าง ไม่ถูกใจบ้าง ช่วยปัญหาได้ตรงจุดบ้าง บางเรื่องก็อาจจะเรียกเสียงวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ประชาชนคนไทยนะคะ ก็ถือว่าได้เห็นผลงานของทางนายกรัฐมนตรีกันมาในช่วง แปด ปีที่ผ่านมานะคะ ส่วนจากนี้จะเป็นอย่างไรเรื่องของโจทย์ปัญหาด้านเศรษฐกิจเนี่ยโอ้มันต้องใช้หลากหลายมาตรการ ต้องใช้หลายวิธีที่จะเข้ามา จัดการด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูว่าจะมีการดำเนินมาตรการอย่างไรบ้างนะคะ
ครับนอกเหนือจากนั้นมีมาตรการเรื่องการพยายามขอความร่วมมือกับโรงกลั่นน้ำมันนะครับในการนำกำไรเนี่ยเข้ามายังกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยนะครับซึ่งวันนี้เองก็มีการพูดคุยกับผู้บริหารโรงกลั่นด้วยจนถึงขณะนี้เนี่ยยังไม่มีความชัดเจนออกมานะครับและถ้าหากว่ามีแนวทางออกมาเป็นอย่างไรก็จะรีบรายงานคุณผู้ชมได้รับทราบทันทีเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยต้องยอมรับนะครับว่าคนไทยเราก็ต้องเติมน้ำมันในราคาที่แพงด้วยนะครับอย่างเมื่อเช้าเนี่ยน้ำมันเบนซินและกลุ่มแก๊สโซฮอล์เนี่ยปรับขึ้น
อืม
ห้าสิบ สตางค์ต่อลิตรยกเว้น อี แปดสิบห้า ที่ปรับขึ้น สามสิบ สตางค์ต่อลิตรนะครับดังนั้นอีกแนวทางหนึ่งที่ตั้งแต่ที่ประชุมครม.สัปดาห์ที่แล้วแล้วนะครับมติออกมาว่าเดี๋ยวหลังจากเนี้ยจะไปพยายามหารือขอความร่วมมือกับผู้ประกอบการโรงกลั่นน้ำมันที่จะขอนำกำไรบางส่วนเนี่ยเข้ามาอุดหนุนในส่วนนี้เพื่อที่จะแบ่งเบาภาระเรื่องของค่าน้ำมันให้กับพี่น้องประชาชนครับ
ค่ะ
ค่ะทีนี้เมื่อวานนี้เนี่ยมีประเด็นที่ทางครม.มีมติให้ขึ้นค่าโดยสารรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที อีกหนึ่งบาทจะเริ่มสามกรกฎาคมนี้แต่ว่าล่าสุดค่ะคุณผู้ชมนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมยืนยันว่ายังคงราคาเดิมต่อไปจะใช้ราคาเดิมเนี่ยไปจนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลยเพื่อจะได้เป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนนะคะในยุคที่ค่าครองชีพเนี่ยก็สูงขึ้นแบบนี้ค่ะ
ครับส่วนเรื่องการเดินทางรถโดยสารสาธารณะอย่างรถร่วมบขสเนี่ยที่ก่อนหน้านี้ออกมาบอกว่าตอนนี้แบกรับภาระเรื่องของค่าน้ำมันแพงไม่ไหวแล้วจริงๆ
ค่ะ
เดี๋ยววันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้จะลดเที่ยววิ่งลงนะก็เป็นข่าวที่เราจะไปส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนด้วยแต่ที่สุดแล้วครับคุณผู้ชมทางผู้ประกอบการรถร่วมบขสบอกว่ายังวิ่งรถเหมือนเดิมเพราะว่าภาครัฐเนี่ยไฟเขียวให้ปรับขึ้นค่าโดยสารได้ห้าสตางค์ต่อกิโลเมตรโดยจะเริ่มวันที่สี่กรกฎาคมนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ เออ